พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 4 เรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายหลักการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ 2. เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น เด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้คิดเลขเร็วชุดที่ 38 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลลบกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาตรวจสอบความถูกต้องแบบฝึกหัดหน้า 54 กันต่อนะคะ เด็กๆมาตรวจคำตอบและทบทวนไปพร้อมกันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ เขียนหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก ข้อ 1 จำนวน 21 นะคะ 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 20 1 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 1 ข้อต่อไปนะคะจำนวน 47 7 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่ากับ 7 4 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 ข้อ 4 จำนวน 60 0 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 0 6 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 60 ข้อต่อไปนะคะจำนวน 73 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 70 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3 ข้อต่อไปนะคะจำนวน 89 9 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 80 ข้อ 7 นะคะจำนวน 36 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 30 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 ข้อต่อไปนะคะจำนวน 98 8 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 8 9 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 90 เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 58 มาเรียนรู้เรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายกันต่อนะคะ จากรูปนะคะจำนวน 45 เด็กๆนะคะ มาเขียนจำนวนในตารางหลักนะคะ 5 อยู่ในหลักหน่วย 4 อยู่ในหลัก 10 เมื่อเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 40 บวก 5 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์นะคะ 54 เขียน 4 ในหลักหน่วย เขียน 5 ในหลัก 10 เมื่อเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 50 บวก 4 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์กำหนด 95 เขียน 5 ในหลักหน่วย เขียน 9 ในหลัก 10 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 90 บวก 5 จำนวน 66 เขียน 6 ในหลักหน่วย เขียน 6 ในหลัก 10 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 60 บวก 6 จากภาพนะคะ เขียนจำนวนได้ 46 ดังนั้นเขียน 6 ในหลักหน่วย เขียน 4 ในหลัก 10 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 40 บวก 6 จากโจทย์กำหนดนะคะ 85 เขียน 5 ในหลักหน่วย เขียน 8 ในหลัก 10 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 80 บวก 5 จากโจทย์กำหนดนะคะจำนวน 43 เขียน 3 ในหลักหน่วย เขียน 4 ในหลัก 10 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ 40 บวก 3 มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 55-56 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายภาระงานส่งให้คุณครูในห้องเรียนออนไลน์และพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ